สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็เป็น 1 วันสำคัญแล้วกันนะครับจริงๆสำคัญทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเรียกว่าวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักนะครับวันนี้มีข้อมูลที่มาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของประกันสังคมครับแจ้งปรับเกณฑ์การจ่ายเงินทดแทนในกรณีชราภาพนะครับเงินบำเหน็จเงินบำนาญนะสำนักงานประกันสังคมก็เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับขอบคุณข้อมูลครับอมรินทร์นะช่อง 34 HD ด้วยนะครับที่มีข้อมูลอัปเดตกันนะครับประกันสังคมแจ้งปรับเกณฑ์การจ่ายเงินทดแทนครับในกรณีชราภาพนะครับเงินบำเหน็จเงินบำนาญนางสาวรัตดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังจากประชุมครม.นะครับเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลา และอัตราจ่ายเงินนะครับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนะครับตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะซึ่งร่างกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยนะครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและอัตราจ่ายเงินประโยชน์ทดแทน ในกรณีชราภาพนะครับพ.ศ. 2550 ได้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับหลักเกณฑ์การจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพ เพื่อเป็นหลักประกันนะครับผู้รับบำเหน็จชราภาพในกรณีผู้รับบำนาญชราภาพเสียชีวิตภายใน 60 เดือนนับแต่เดือนที่มีสิทธิ์รับบำนาญชราภาพให้ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มเติมนะครับมาดูกันว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับซึ่งรายละเอียดสำคัญเนี่ยนะครับ 1. ผู้รับบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายภายใน 60 เดือนนับแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจากเดิม 10 เท่า ของเงินชราภาพรายเดือนที่ได้รับครั้งสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนแก่ความตายคูณจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้ที่รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ 60 เดือนนะครับตัวอย่างเช่นนะฮะกรณีผู้ประกันตนที่ได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ 5,250 บาทโดยได้รับมาแล้ว 20 เดือนนะครับแล้วก็ถึงแก่ความตายนะฮะเมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับบำเหน็จชราภาพตามที่ร่างกฎกระทรวงฉบับใหม่กำหนดก็คือ 5,250 บาทนะครับก็คูณวงเล็บ 60 ลบ 20 นะครับวงเล็บเท่ากับ 210,000 บาทนะครับจากเดิมที่จะได้รับ 5,250 บาทเนี่ยนะครับคูณ 10 ก็แค่ 52,500 บาทนะครับนี่คือตัวอย่างนะ2ครับบุคคลซึ่งถูกงดการจ่ายเงินบำนาญชราภาพเนื่องจากกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนและก็ความเป็นผู้ประกันตนนะฮะจะสิ้นสุดลงด้วยเหตุเสียชีวิตหากบุคคลนั้นเนี่ยนะครับได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วไม่เกิน60เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจากเดิม10เท่า ของเงินเดือนชราภาพรายเดือนครั้งสุดท้ายก่อนกลับไปเป็นผู้ประกันตนนะครับเป็นจำนวนเท่ากับ จำนวนเงินชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเป็นผู้ประกันตนคูณกับจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินชราภาพนะครับกลับเข้าไปสู่ประกันตนจนครบ60เดือนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะจะได้เห็นตัวเลขกันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับกรณีที่ประกันตนได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ 5,200 บาท และก็ได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว20เดือนต่อมาเนี่ยนะครับกลับเข้ามาทำงานเงินบำนาญชราภาพดังกล่าวจะถูกงดจ่ายนะครับแล้วก็เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับบำเหน็จชราภาพตามที่ร่างกฎกระทรวงฉบับใหม่กำหนดนะคือ 5,250 บาทคูณวงเล็บ60ลบ20นะครับก็เท่ากับ 52,500 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อที่3นะครับผมนะกำหนดให้ผู้บำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับแล้วก็รับบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบ60เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจนครบ60เดือนและในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วนะครับแล้วก็จำนวนเดือนที่เหลือน้อยกว่า10เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวน10เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนะครับทั้งนี้ครับที่ประชุมเนี่ยนะครับให้กระทรวงแรงงานรับความเห็นของกระทรวงการคลังและสำนักงานงบประมาณไปพิจารณาดำเนินการครับและจะส่งร่างกฎกระทรวงให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบและดำเนินการต่อไปได้นะครับอย่างไรก็ตามแนวทางดังกล่าวยังไม่ได้มีผลทันทีครับต้องส่งกฎกระทรวงให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบและก็พิจารณาแล้วถึงดำเนินการต่อนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับในเรื่องของนะครับการปรับเกณฑ์การจ่ายเงินนะซึ่งประกันสังคมเนี่ยนะครับผมก็จะมีแนวร่างนะครับผมเรื่องของการแจ้งปรับเกณฑ์การจ่ายเงินทดแทนในกรณีชราภาพเงินบำเหน็จแล้วก็เงินบำนาญนะครับผมนะก็เป็นข้อมูลร่างประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไงมีความคืบหน้าก็จะมาแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเรื่องสาระสำคัญนะครับผมที่แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับผมเอาละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับผมเรื่องที่สำคัญนะเกี่ยวกับผู้ที่ใช้แรงงานแล้วก็มีประกันสังคมนะครับผมก็ติดตามข้อมูลไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลความคืบหน้านะครับวิถีนะฮะในเรื่องของการจ่ายเป็นอย่างไร นะครับผมเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมกับเรื่องนี้ก็จะมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังให้กับนะสมาชิกทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by เกษมสันต์ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ